安全距離確認。運命よ、ここにいでよ。
สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย Justinated คนเดิม ในครึ่งแรกของ patch 2.4 พี่หมีของเราได้ทำการปล่อยเฉินเหอ พร้อมกับ 3 ตัวละคร 4 ดาว ได้แก่ยุนจิน หนิงกวง แล้วก็ chongyun ครับ ซึ่งสำหรับไกด์ของน้องยุนจินเนี่ยผมได้ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้ว ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปนั้นก็สามารถกดที่รูปตัว i ด้านขวาจอได้เลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาโฟกัสที่ตัวละคร 4 ดาวอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ chongyun นั่นเองครับ ใครที่กำลังรออัปเดตไกด์ของตัวละครตัวนี้เนี่ยคุณมาถูกที่แล้วล่ะครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการหาคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้จะได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ และก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชรทั้งแบบแพ็คแล้วก็แบบรายเดือน ที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยโคด้าช็อปเนี่ยเป็นคำตอบของคุณได้นะครับ ได้รับรองจากทาง Genshin Impact Official เลยทีเดียวครับ แค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้ description เลือกเกม Genshin Impact กรอก UID แล้วก็เลือกเซิร์ฟเอเชียเลือกแพ็คเติมเงินที่ต้องการ เลือกวิธีการเติมเงิน ซึ่งอันเนี้ยรองรับหลายช่องทางมากเลยครับ ทั้ง Line Pay True Money Wallet ระบบธนาคาร บัตรเครดิต บัตรเดบิต และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ หลังจากนั้นกรอกอีเมลที่ต้องการจะให้ส่งใบเสร็จไป เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้เพชรเข้า ID ของเพื่อนๆแล้วครับ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช้ ID Password ในการเติมเลยด้วย รับรองความปลอดภัยแน่นอนครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับสกิลแต่ละสกิลของ chongyun กันก่อนละกันนะครับสำหรับสกิล E ของ chongyun เนี่ยจะเป็นการฟาดดาบใหญ่ไปข้างหน้าทำความเสียหายน้ำแข็งเป็นวงกว้าง1ครั้ง ซึ่งตัวคูณ damage เนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยครับ จัดว่าสกิล E นี้เป็นสกิลที่มี damage รุนแรงมากๆสกิลหนึ่งเลย นี่ผมยังไม่นับเรื่องที่ว่าสกิลนี้สามารถทำปฏิกิริยาละลายได้ด้วยนะครับ ถ้าเราสามารถแปะไฟได้ก่อนที่เราจะกดสกิล E เนี่ยเราสามารถทำ damage หลักหมื่นจากสกิลนี้ได้ไม่ยากเลยครับ นอกจากนี้สกิลนี้ยังมี signature อีกอย่างหนึ่งคือการเคลือบอาวุธประเภทโจมตีระยะใกล้ด้วยธาตุน้ำแข็งได้ครับ ในจุดนี้จะทำให้การเล่น chongyun คู่กับตัวละครธาตุน้ำแข็งอีกหนึ่งตัว เช่นตัวของโรซาเรีย หรือว่าเคยะเนี่ยจะทำให้ตัวละครเหล่านั้นทำ damage ได้อีกมากโขเลยล่ะครับ ทั้งนี้เนื่องจากโดยปกติแล้วทั้งโรซาเลียแล้วก็เคยะเนี่ยเราจะ build artifact ส่วนถ้วยเป็นโบนัสน้ำแข็งอยู่แล้วครับ แต่การโจมตีปกติของตัวละครเหล่านั้นดันเป็นการโจมตีกายภาพทำให้ไม่ได้รับผลของโบนัสน้ำแข็งของ artifact ครับ แต่ถ้าเรานำ chongyun เข้ามาเข้าทีมด้วย จะทำให้ตัวละครเหล่านั้นโจมตีปกติเป็นธาตุน้ำแข็งได้ ตรงนี้จะทำให้ทั้งโรซาเลียแล้วก็เคยะเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากค่าโบนัสน้ำแข็งของ artifact ได้ครับ ใครที่ว่าสกิลนี้มีประโยชน์มากๆแล้ว ประโยชน์ของมันเนี่ยไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ตัว chongyun มี Passive Talent ที่จะทำให้เมื่อระยะเวลาของสกิล E หมดลง จะเกิด Spirit Blade ลงมาทำ damage ปิดท้าย พร้อมกับลดค่าต้านทานน้ำแข็งของ monster ลง 10%ครับ ในจุดนี้จะทำให้แม้เราไม่ได้เล่น chongyun คู่กับตัวละครที่ใส่เซตลมมาลดค่าต้านทาน ตัว chongyun กับตัวละครธาตุน้ำแข็งอื่นๆเนี่ยก็ยังคงมี damage ที่รุนแรงอยู่ดีครับ นอกจากนี้ใครที่มีกลุ่มดาวที่ 2 สกิล E ของ chongyun เนี่ยยังจะช่วยลด cooldown ของสกิลต่างๆของเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วยนะครับ ตรงนี้เหมาะมากๆเลยกับทีมที่เน้นการสลับตัวมา spam skill บ่อยๆ อย่างเช่นทีม National เป็นต้นครับ นั่นแหละครับอรรถประโยชน์อันมากโขของสกิล E ของ chongyun แต่สกิล ulti ของโชตะบอยคนนี้ก็ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ เมื่อ chongyun ร่ายสกิล ultimate จะเกิดดาบใหญ่ธาตุน้ำแข็งขึ้นมา 3 เล่ม ลงมาทำ damage อย่างต่อเนื่องครับ ที่เลเวล 9 เนี่ยดาบแต่ละเล่มจะสามารถทำความเสียหายได้ 240% ของพลังโจมตีเลยทีเดียวครับ และความดีงามของ ulti ของ chongyun ก็คือ ดาบแต่ละเล่มเนี่ยไม่มี internal cooldown ในการทำปฏิกิริยาธาตุครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราแปะเกจไฟได้มากพอ ulti ของ chongyun เนี่ยจะสามารถทำปฏิกิริยาละลายได้ทั้ง 3 เล่มเลยครับทำ damage เพิ่มเติม 1.5 เท่าทั้งหมดเลย ulti ของ chongyun เนี่ยจัดว่าเป็น damage ส่วนใหญ่ของ chongyun เลยนะครับ แล้วก็มี cooldown และค่า cost ในการร่ายที่ถูกเอามากๆ เรียกว่าใครที่set up skill เก่งๆเนี่ยวน ulti chongyun 1-2 รอบมอนก็ตายทั้ง wave แล้วล่ะครับ ดังนั้นจากความสามารถของสกิลทั้งหมดที่ผมกล่าวมา หน้าที่หลักๆของ chongyun เนี่ยคือการเป็น burst support ครับ หรือก็คือเป็นตัว support ทีมที่สามารถสลับตัวออกมาสร้าง damage ชุดใหญ่ๆจากสกิล ulti เป็นครั้งๆไปครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้กลุ่มดาวที่มีความสำคัญกับ chongyun มากๆเลย ก็คือกลุ่มดาวที่ 3 แล้วก็กลุ่มดาวที่ 6 ครับ กลุ่มดาว 3 จะเป็นกลุ่มดาวที่เพิ่มเลเวลของสกิล ulti ของ chongyun ทำให้สามารถทำหน้าที่ burst support ได้ดีขึ้น ส่วนกลุ่มดาว 6 จะทำให้ chongyun กลายเป็นเทพเจ้าครับ เมื่อ chongyun ร่ายสกิล ulti จะมี Spirit Blade เพิ่มขึ้นมาเป็น 4 เล่ม แล้วก็หาก monster เลือดน้อยกว่า chongyun เมื่อไหร่เนี่ย ตัว Spirit Blade แต่ละเล่มจะสร้างความเสียหายได้มากขึ้นอีก 15%ครับ ทั้งได้ตัวคูณ damage ของสกิล ulti เพิ่มจากการได้ Spirit Blade ที่มากขึ้น แล้วก็ได้โบนัสความเสียหายเมื่อศัตรูเลือดน้อย chongyun ที่มีกลุ่มดาวนี้เลยเก่งเอามากๆเลยครับ ดังนั้นผมค่อนข้างแนะนำว่าใครที่อยากจะปั้น chongyun มาเล่นเนี่ยขอให้อย่างน้อยมีสักกลุ่มดาว 3 ก่อนละกันนะครับ ส่วนถ้าใครมีกลุ่มดาว 6 อยู่แล้ว หยิบมาปั้นเถอะครับ ให้เทพเจ้าโชตะบอยคนนี้ออกมาทำหน้าที่ของตัวเองได้แล้วครับ มาคุยกันต่อถึงวิธีการปั้นตัวละครนี้กันครับ เริ่มต้นที่การอัพ talent กันก่อนละกันสำหรับ chongyun เนี่ยจริง ๆ แล้วความสำคัญในการอัพสกิลจะขึ้นกับรูปแบบของทีมที่เราพาน้องไปเล่นด้วยครับ แต่ถ้าเราจะปั้นน้องโดยภาพรวม ผมแนะนำให้เราให้ความสำคัญกับสกิล ultimate ก่อนครับรองลงมาจะเป็นสกิล E ส่วนการโจมตีปกติเนี่ยเราไม่ต้องอัพก็ได้ครับ ส่วนต่อมาคือ Artifact ครับ ในปัจจุบันไม่ได้มีเซตใดเซตหนึ่งที่ดีกับ chongyun เป็นพิเศษ เรานิยมใส่เซตยำกันซะมากกว่าครับ โดยเราจะใส่เป็น2 Noblesse คู่กับ2 Blizzard หรือว่า2 Wanderer ปนๆกันไปครับ4 Emblem เนี่ยถือว่าเป็นเซตที่ไม่ได้แย่สำหรับ chongyun เลยครับ แต่หากเราจะใช้งานเซตนี้เรามีความจำเป็นต้องปั้น Energy Recharge ให้ถึง 140% เป็นอย่างน้อยนะครับมิฉะนั้นการใส่2 Noblesse คู่กับ2 Blizzard เนี่ยจะดูดีกว่าทันทีเลยครับ ซึ่งตัว chongyun ไม่ได้ต้องการค่ารีพลังงานอะไรมากมายเลยครับ เพียงแค่ 120-130 ก็เพียงพอแล้ว การใส่4 Emblem เนี่ยเลยไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ เซตสุดท้ายที่ผมจะแนะนำเป็นเซตเฉพาะทาง ซึ่งเป็นการจำกัดให้ chongyun เนี่ยไปได้เฉพาะทีมทำละลายย้อนกลับเท่านั้นครับ นั่นก็คือเซต4 Lava Walker นั่นเอง เซตนี้เนี่ยหากมีการแปะไฟก่อนที่ chongyun จะกดสกิล E หรือว่า ulti เนี่ย ตัวน้องจะทำ damage bonus ได้เพิ่มเติม 35% ครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว แต่นั่นแหละครับ เราจะต้องแปะไฟก่อนถึงจะใช้ประโยชน์จากเซตได้ทำให้ chongyun เนี่ยไม่มีความหลากหลายในการจัดทีมครับ ในส่วนของค่า Status Artifact เนี่ย ในส่วนถ้วยให้เราใส่เป็นโบนัสน้ำแข็งนะครับ ส่วนหมวกให้เราเลือกเติมอัตราคริหรือว่าความแรงคริตามแต่ที่ขาด ส่วนสุดท้ายคือนาฬิกาเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็นค่าความชำนาญธาตุครับ แต่เราอาจจะใส่เป็นนาฬิกาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ได้ในกรณีที่ออฟรองของ Artifact สวยมากๆครับ แต่ถ้าเทียบกันในกรณีที่ออฟรองพอๆกันแล้วเนี่ย นาฬิกาชำนาญธาตุดูจะดีกว่านาฬิกาโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับ ในส่วนของ Substat ให้เราให้ความสำคัญกับอัตราคริแล้วก็ความแรงคริเป็นสำคัญ ส่วนที่เราโฟกัสรองลงมาจะเป็นค่าความชำนาญธาตุแล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับ เราอาจจะหาฟื้นฟูพลังงานไว้สักหน่อยก็ได้ เอาสัก 120-130 ถือว่ากำลังสวยนะครับ มาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างครับ แผนภูมิรูปแท่งที่เพื่อนๆกำลังเห็นนี้ เป็นแผนภูมิเปรียบเทียบ damage จากสกิล E รวมกับ ulti ของ chongyun ในทีมทำละลายย้อนกลับครับ ที่มีเบนเน็ตเนี่ยใส่4 Noblesse ส่งพลังโจมตีให้ 1,000 หน่วย จากแผนภูมิเนี่ยผมได้เอาดาบใหญ่ที่น่าสนใจมาจัดเป็น tier list แยกระหว่างอาวุธ 5 ดาวกับอาวุธ 4 ดาวตามนี้เลยครับ ในส่วนของอาวุธ 5 ดาวใน tier list ทั้งหมด ผมแนะนำให้ใช้อยู่ดาบเดียวเลยครับ คือ Wolf Gravestone damage จากสกิล E แล้วก็ไม้ตายของ chongyun เนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยครับ เมื่อเราใช้ดาบนี้ แล้วก็หากศัตรูเลือดน้อยเนี่ยเพื่อนร่วมทีมยังได้ buff พลังโจมตีเพิ่มเติมจาก passive ของดาบอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าแรงทั้งตัว chongyun เอง แล้วก็แรงทั้งเพื่อนร่วมทีมเลย ส่วนอาวุธ 5 ดาวอื่นๆเนี่ยถึงแม้ว่าเลข damage จะอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ แต่พอมาเทียบกับอาวุธ 4 ดาวชิ้นอื่นๆเนี่ย damage แทบไม่ต่างกันเลยครับ ดังนั้นผมค่อนข้างแนะนำให้ใช้อาวุธ 4 ดาวมากกว่า แล้วก็เก็บอาวุธ 5 ดาวไว้ให้ตัวละครที่ใช้งานได้ดีกว่าน่าจะเหมาะสมกว่าครับ ข้ามมาที่ดาบ4ดาวกันบ้างครับ ดาบที่ผมมองว่าดีที่สุดสำหรับ chongyun ก็คือ Sacrificial Great Sword ครับ ถึงแม้ว่า damage จะสู้ดาบ4ดาวหลายๆเล่มไม่ได้ แต่ถ้าเราลองมองตามหน้าที่ของน้องที่เป็นตัวละคร support แล้วเนี่ย การที่เรากดสกิล E ที่มีอรรถประโยชน์สูงมากๆแบบนี้ได้ถึง 2 รอบ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อทั้งทีมครับ โดยสรุปก็คือการใช้งานดาบนี้อาจจะทำให้ chongyun ไม่แรงก็จริง แต่ว่าเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดอาจสบายขึ้นเยอะเลยครับ ดาบเล่มต่อมาคือ Serpent Spine ครับ ดาบนี้ให้ damage โดยรวมของ chongyun เนี่ยสูงมากๆ เรียกได้ว่าสูงที่สุดในแผนภูมิแล้ว แต่ว่ามีเงื่อนไขคือเราจะต้องเก็บ stack ของดาบให้ครบ ซึ่งถือว่าลำบากพอสมควรเลยครับ แล้วก็ทีมส่วนใหญ่ของ chongyun เนี่ยมักจะไม่ได้ใส่ตัวละครโล่ด้วยทำให้การเก็บ stack ของดาบเนี่ยทำได้ยากขึ้นไปอีกครับ โดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยแนะนำละกัน แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองหลบ damage ได้เก่งพอเนี่ยดาบนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับ ดาบที่ดูดีรองลงมาจะเป็น Lithic Blade คู่กับอาโกอุมารุครับ 2 ดาบนี้ใช้งานกับ chongyun ได้ดีพอๆกัน แต่ว่ามีเงื่อนไขเฉพาะตัวทั้งคู่เลยครับ ตัว Lithic Blade เนี่ยจะใช้งานได้ดีก็ต่อเมื่อมีตัวละครหลี่เย่นอกจาก chongyun อีกหนึ่งตัวครับ ในทีมทำละลายย้อนกลับเนี่ยผมแนะนำเป็นเสียงหลิงละกันครับ ส่วนตัวดาบอาโกอุมารุเนี่ยเรามีความจำเป็นต้องหาตัวละครที่มีค่า cost พลังงานไม้ตายเยอะๆมาเล่นกับตัวของ chongyun ครับ ซึ่งถ้าเราต้องการให้ damage พอทัดเทียมกับ Lithic Blade ได้เนี่ยเราควรมีค่า cost พลังงานไม้ตายรวมอยู่ที่ 240 หน่วยเป็นอย่างน้อยครับ สำหรับสายฟรีผมขอแนะนำเป็นดาบปลาทูน่าแล้วกันครับ แต่อันเนี้ยจะมีเฉพาะคนที่เคยเล่นกิจกรรมไหว้พระจันทร์ในปีที่แล้วนะครับ ส่วนใครที่ไม่ทันกิจกรรมนั้นแล้วอยากหาดาบ craft ให้น้องใช้สักเล่มเนี่ย ตัวของ Prototype ไอคีแอกเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ไม่ได้แย่เลยนะครับ มาคุยกันถึงเรื่องของการจัดทีมกันบ้างครับ ทีมที่ผมแนะนำเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบครับ คือทีมทำละลายย้อนกลับ แล้วก็ทีมแช่แข็งครับ โดยถ้าเราเปรียบเทียบ damage ระหว่าง 2 ทีมนี้ ทีมทำละลายย้อนกลับเนี่ยจะมี damage ที่สูงกว่ามากๆเลยครับ แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องของความง่ายในการเล่นเนี่ยทีมแช่แข็งชนะขาดเลยครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆเลือกใช้ตามที่ชอบละกัน สำหรับทีมทำละลายย้อนกลับตัวละครที่เพื่อนๆจำเป็นต้องมีเลยคือเบนเน็ตครับ เป็นทั้งตัว buff chongyun แล้วก็สามารถแปะไฟให้กับ chongyun สามารถทำละลายได้ ข้อที่เราควรรู้คือหากเราต้องการให้ ulti ของ chongyun เนี่ยสามารถทำ damage ได้มากที่สุด หลังจากที่เรากด skill ulti ของเบนเน็ตแล้วให้เรากด ulti ของ chongyun ทันทีครับ โดยเราห้ามกด skill E ก่อน มิฉะนั้นเกจไฟของ ulti จากเบนเน็ตเนี่ยจะไม่เพียงพอให้ ulti ของ chongyun สามารถทำละลายได้ครบทุกฮิตครับ ตามความเป็นจริง ทีมนี้เราต้องการแค่ 2 ตัวละครนี้แหละครับ ที่เหลือเราอยากจะใส่อะไรก็ใส่ได้เลย อาจจะใส่เป็นตัวของซูโครสที่ใส่เซตสีลมมาลดค่าต้านทานน้ำแข็ง แล้วก็แจก buff ชำนาญธาตุให้กับ chongyun ก็ได้ครับ หรือเราอาจจะใส่เป็นตัวของอัลบาโดเข้ามาเพิ่ม DPS ของทีม แล้วก็แจกค่าชำนาญธาตุให้กับ chongyun ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าใครที่ขี้เกียจคิดเนี่ยผมก็แนะนำเป็นทีมนี้ละกันครับ chongyun โรซาเลีย เซงหลิง แล้วก็เบนเน็ตครับหลักการของทีมนี้คือเราจะใช้ตัวของเซงหลิงกับเบนเน็ตเนี่ยในการช่วยกันแปะไฟ เพื่อให้ตัวของ chongyun แล้วก็โรซาเลียเนี่ยสามารถทำละลายได้ครับ อีกทีมจะเป็นทีมแช่แข็ง ซึ่งตัว key หลักเนี่ยจะเป็น chongyun กับซิงชิวครับ และเนื่องจากทีมนี้เราไม่ได้เน้นการทำปฏิกิริยาธาตุ อีกตัวละครที่สำคัญก็คือตัวละครที่ใส่เซตลมสำหรับลดค่าต้านทานธาตุน้ำแข็งครับ ซึ่งเราอาจจะเลือกเป็นซูโครสก็ได้ อีกสล็อตหนึ่งผมแนะนำเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งอีกตัวแล้วกันครับ มาช่วยแปะน้ำแข็งร่วมกับตัวของ chongyun อาจจะใช้เป็นตัวของโรซาเลีย หรือว่าเคยาก็ได้ครับ ตามแต่ที่เพื่อนๆมีเลย จริงๆ แล้วมีทีมเก่าแก่ทีมหนึ่งที่เล่นแล้วสนุกมากๆ นั่นก็คือทีม National ฉบับดั้งเดิมนั่นเองครับ ทีมนี้อาศัยการ spam skill ของแต่ละตัวเพื่อทำปฏิกิริยาธาตุกับ monster ครับ ทั้งระเหย ทั้งละลาย ทั้ง shatter เต็มหน้าจอไปหมดเลยครับ ใครที่ชอบแนวทีม Swap Comp เนี่ยทีมนี้ผมแนะนำมากๆเลยครับ สำหรับตัวละครนี้ถือได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งเลยที่เล่นแล้วสนุกมากๆ ด้วยความที่ ulti ของน้องเนี่ยค่อนข้างแรง แล้วก็ skill ธาตุช่วยลด cooldown ได้ดีทำให้เราสามารถ spam skill ใส่ monster ได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ ใครที่ลองปั้นแล้วชอบใจยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ partner ของเราโคด้าช็อปด้วยนะครับ ใครที่อยากจะเติมเพชรหรือว่าเติมรายเดือน แล้วหาร้านที่ปลอดภัย น่าเชื่อถือ แล้วก็เติมสะดวกเนี่ยต้องร้านนี้ร้านเดียวเลยครับ แล้วก็ใครที่เห็นว่าคอนเทนต์ของผมดี แล้วอยากจะสนับสนุนกัน ช่องของผมเนี่ยมีระบบ member แล้วนะครับ สามารถกดปุ่มจอยข้างๆกับปุ่ม sub เพื่อสนับสนุนกันได้เลยครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของทุกคนนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ